จัดมาให้แล้วครับสำหรับ สี่ ประตูออโต้ยกสูง Prerunner ครับ สภาพสวยกริบเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้สภาพเทียบป้ายแดงเลยนะ สวยจริงนะครับ รถเพิ่งเข้ามานะครับ ทะเบียนคันนี้ หกหนึ่งศูนย์สาม นะ ใครหา REVO เกียร์ออโต้ยกสูง สี่ ประตูอยู่สีบรอนซ์นะครับ คันนี้ผมบอกเลยครับ ถ้าที่ดูมานะครับ รถนี้คันนี้สวยมากนะครับ และราคาดีนะครับ ถ้าเทียบกัน สาม คันที่เข้ามา คันนี้สภาพสวยกริบเลยนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน เองนะครับ ไปคิดว่าราคาต้องอยู่ประมาณ ห้าแสนสามหมื่น นะครับได้ปี สิบเก้า นะครับ ราคาอยู่แค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ผ่อน แปดพัน กว่านะครับ ผ่อน แปดพัน เก้าพัน นะครับ และเป็นเกียร์ออโต้ คันนี้ คุ้มแค่ไหนครับ ยางเพิ่งเปลี่ยนมาให้ใหม่ มี warranty ยางอยู่ด้วยนะครับ warranty ยางของมิชลินนะ ก็บอกเลยว่าคุณภาพอยู่แล้วนะครับ ส่วนสีสันผิวพรรณรถดูนะครับ นี่ด้านหน้านะครับ กระจังหน้ายังเดิมๆ ไม่มีไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ แค่ยังไม่ล้างเห็นไหมครับ เนี่ยแค่ยังไม่ล้างเฉยๆบอกเลยว่าล้างใหม่กริบนะครับ เป็นสีดำเงาตัดด้วยโครเมียมไฟหน้า multi-reflector นะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้พร้อม ฝากระโปรงเดิมไม่เคยไม่เคยเรียกว่าเปลี่ยนไม่เคยชนเลยนะครับ ตัวที่ขายทุกคันนะครับ สภาพเดิมสภาพสวยเลยนะครับ ส่วนตัวแม็กขอบ สิบเจ็ด ขอบเดิมครับ ยางมิชลินนะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส สี่ล้อนะครับ รถเดิมๆสภาพสวยนะครับน็อตหกทูซุ้มล้อหกล้อโครงสร้างทุกอย่าง part เดิมครับ นี่กริปจริงสวยจริงนะครับ นัดดูรถนัดดูรถ test ลองขับได้อยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด ครับไปมีถนนให้ลองขับ มีพื้นที่ให้ขับขี่นะครับ รถทุกคันตรงนี้เกรด A ทุกคันครับ รับประกันให้นะครับ สนใจโทรหาเป้ได้นะครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับ ส่วนกระจกต่างๆนะครับ ระบบไฟใช้งานได้ปกติเลยนะครับ กระจกเป็นไฟฟ้าพับไฟฟ้าใช้งานง่ายสะดวกนะครับทัศนวิสัยดีกระจกข้างหน้าของเดิมจากศูนย์เลยครับของ Toyota นะครับนี่คันนี้เดี๋ยวเป็นเนี่ยเป็นรอยอย่างเงี้ยเดี๋ยวเป็นฟิล์มให้ใหม่นะเป็นฟิล์มนะฟิล์มมันเสื่อมนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับและภาษีพรบต่อให้ฟรีหนึ่งปีครับ คันนี้ถ้าอยู่ในระยะสามเดือนเปลี่ยนให้เลยนะครับผมจับเบ้ากันรอยต่างๆนะครับยังกริปยังใหม่นะครับนี่เป็นโครเมียมแบบแบบนี้สวยมากนะครับด้านในได้เบาะผ้าอ่าเรียกว่าโทนสีดำนะครับสภาพเดิมสภาพกริปเลยนะครับมีกล้องหน้าแถมให้ด้วยนะครับกล้องหน้า ใช้ได้ไม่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 รู้เดี๋ยวไปแถมให้นะครับเอาใจลูกค้าเลยกว่ากันเองนะครับคุยง่ายครับอะไรแถมให้ได้แถมครับก็อยากให้ลูกค้าได้ของดีของสวยไปใช้นะครับไม่ต้องไปโดนหลอกโดนย้อมนะครับเหมือนที่เป็นข่าวนะครับเป้บอกเลยว่าถ้ามาหาเป้ครบจบคุณได้รถสวยใช้แน่นอนนะครับ ซ้ายขวามีแอร์แบ็กให้ครบถุงลมนิรภัยพร้อมนะครับและก็นะครับเอกสารทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยนะครับรถหน่วยงานนะคันนี้นะครับคู่มือทุกอย่างอยู่ครบนะครับภาษีพรบไม่มีขาดนะครับ อ่าไปให้ดูนี่ครับ เล่มมีพร้อมโอนนะครับมีเล่มพร้อมโอนเลยนะครับรถปีสิบเก้านะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าดีเซลสภาพเดิมคลิปแบบนี้ต้องพวกพรม สาม ดี ติดมาให้ครบด้วยนะครับกันเลอะกันรอยอย่างดีนะครับเกียร์เป็นออโต้แบบนี้ครับ สาบีโครงสร้างสภาพเดิมหัวนงน็อตเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ คันนี้ก็สภาพกริปสภาพเดิมโครงสร้างเม็ดอาร์คสปอตเดิมแบบนี้เห็นไหมครับนี่เดิมๆสวยๆครับใครสนใจโทรมาได้ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ เบาะแถวสองด้านหลังนะครับ นี่เดิมเช่นกันนะครับ เดิมๆเลยเห็นไหม ภายในเพดานเพดานสะอาด โปร่งกว้างนะครับ แบบนี้ใครสนใจโทรมาได้นะครับเบาะหลังกว้างโปร่งนะครับ แล้วก็ ตัวถัง body ทุกอย่าง part เดิมนะครับ นี่ part เดิมหมดเลยเห็นไหมครับ เดิมนี่เดิมๆสวยกริบนะครับ สวยมากนะครับ หนึ่ง สอง สาม layer เท่ากันนะครับตะเข็บแม่น้ำรอยต่อโครงสร้างนะครับ นี่ต้องเดิมแบบนี้นะครับ นี่คือเดิมนะครับ แม็กไลเนอร์ครับใส่มาให้พร้อมใส่มาให้ครบนะครับนี่แม็กไลเนอร์ใส่มาให้พร้อมครบเลยนะครับหูจับเป็นกันรอยโครเมียมกันชนยังใหม่กริบใหม่ปิ๊งๆเลยนะครับเรียกว่าไร้รอยขีดข่วนเลยคันนี้ไม่ทำอะไรเพิ่มเลยนะครับโคตรสวยนะครับ สภาพนางฟ้าเลยนะ สภาพนางฟ้าเลยนะครับตะเข็บแม่น้ำรอยต่อโครงสร้างเดิมสวยงามนะครับหัวตรงหัวน็อตต่างๆ เดิมนะครับ ซ้ายขวาเดิมหมดเลยนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คโครงสร้างเห็นไหมครับนี่เดิมครับส่องให้ดูทุกจุดแบบละเอียดนะครับ เหมือนลูกค้ามารับชมเองที่บริษัทนะครับ ไม่เดิมไม่ดีไม่ขายนะครับ บอกเลยว่าเป้ไม่ให้เสียชื่อแน่นอนนะครับ คันนี้รายได้ประมาณ หมื่นแปดหมื่นเก้า ซื้อได้คนเดียวจบนะครับ เงินเดือน หมื่นแปดหมื่นเก้า นะครับ หรือค้าขายทำร้านชำมินิมาร์ทต่างๆ ออกได้หมดนะครับ ออกได้ทุกอาชีพโทรมาได้เลยนะครับทำไร่ทำสวนทำนาออกได้หมดกันนะครับ ช่วงล่างเดิมๆท่อเดิมลูกหมากเดิมนะครับ นี่คลิปๆเลยเห็นไหมครับ สวยงามนะครับนี่สวยงามนะครับซ้ายขวาเดิมสันคมชัดเจนรถไม่มีระบุรอยยิ้ม สภาพวิ้งปิ๊งมากนะครับ สวยมากนะครับ ขายเงินสดและเงินผ่อนนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ฟังไม่ผิดราคานี้นะครับ รถเกรด A นะครับ ถือว่าเป็นของดีราคาถูกเลยนะครับ จองก่อนได้ก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ เลขเฟรมคัสซีเห็นไหมครับ นี่ครบครบแบบนี้นะครับ แปดเจ็ดเก้า นะ แล้วก็ที่เลอะๆแบบนี้คือยังไม่ล้างนะครับ ขี้ดินเฉยๆอย่าตกใจนะครับ บางคนบอกอุ้ยทำไมรถสภาพเลอะจัง ยังไม่ล้างครับพี่ พี่อย่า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 ตัดสินใจนะครับ ให้ดูก่อนนะครับ บอกว่ารถจะไม่ล้างเนาะคันนี้ ส่วนตัว เครื่องต่างเดี๋ยวนี่ครับสตาร์ทดูเลยนะครับ อ่าคันนี้รู้สึกว่าแบตอ่อนนะ แบตอ่อนนะครับ เดี๋ยวดูให้นะครับ
ครึ้ม
เดี๋ยวเปลี่ยนแบตให้นะครับ แบตอ่อน
แต่วันนี้ออกแนวครึ้มๆนะพี่เนาะ
นะครับ คอนโซลตรงกลางนะครับ นี่ เอฟ เอ็ม เอ มีให้ครบนะครับ สภาพสวยเดิมนะครับ ตรงกลางเกียร์เป็น ซี วี ที Auto มีโหมด manual และโหมด auto นะครับหก speed นะ โหมด power มีโหมด Eco มีนะครับ มีครบหมดเลย แล้วก็เบาะปรับระดับได้นะครับเสาบีสภาพเดิมนะครับ นี่เห็นไหม เดิมๆหัวตรงน็อตเดิม ไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับ นี่เดิมหมดเลย สวยกิ๊บ โครงสร้างสวยนะครับ สภาพงามนะครับ สภาพนางฟ้าเลยเห็นไหม นะครับ สวยนะ เห็นไหมเดิม นะครับ สภาพเดิมสภาพสวย นะครับ อ่ะคราวนี้ไปดูนะครับ ในส่วนของพวกโครงสร้างต่างๆ ของตัวด้านหน้าเครื่องนะครับ ด้านหน้าเครื่องเป็นยังไงเรามาดูกัน อย่างนี้นะครับเนี่ยอย่างเปิดฝามาเห็นไหมครับสติ๊กเกอร์ของคนระวังอันนี้คือของเดิมนะครับไม่นักลูกกลมพบกิฟต์โครงสร้าง body part เดิมหมดเลยนะครับซีลเดิมฝาเดิมนะครับหูตรงหัวน็อตเดิมนะเนี่ยเดิมนะครับ แอล อาร์ อยู่ครบนะครับ ตรงนี้จะเป็นพวกซีลต่างๆนะครับ ของตัวถังก็ต้องเดิมนะครับ นี่เดิมเห็นไหมครับไม่นะสปอตชัดๆนะแผ่นเพจอยู่ครบปีสิบเก้านะครับนี่เดิมสวยงามนะครับเดี๋ยวแบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่ดีกว่ารู้สึกว่าแบตไม่ดีแล้วนะครับคานหน้าโครงสร้างนะครับ เดิมหมดเลยนะครับนี่ดูนะ ส่องให้ดูลึกๆนะครับ พวกนี้เป็นแผ่นเพจรับแรงนะครับ ต้องเดิมเหมือนกันเห็นไหมครับ ไม่เดิมไม่ดีไม่ขายนะครับ เป้ดูให้ละเอียดนะครับนี่ แอล อาร์ อยู่ครบ ตรงนี้ต้องมีรอยแบบนี้คือปกตินะครับ นี่คือปกตินะคานหน้าไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยชนนะครับ เดิม สภาพสวยงามนะครับ ไฟหน้าของเดิมแท้นะครับเดิมแท้จากศูนย์เลยนะ ฝาครับฝากระโปรง ตาปั๊มโตโยต้าอันนี้อยู่ครบนะครับ เครื่องเดิมเดินอย่างเงี้ยปกตินะนี่คือของเดิมนะครับน้ำมันเบรกระบบเบรก เอ บี เอส แต่ต่างๆนะครับ เรียกว่าเดิมเลยสภาพสวยงามนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับนี่สันคมตรงนี้เดิมๆนะครับ ดูด้านในได้นะครับ อาร์ ดับเบิลยู อยู่ครบ นะครับนี่เดิม นะครับ อ่ะใครสนใจคันนี้โทรหาเป้เลยนะครับ รถเดิมสภาพเทียบป้ายแดงนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ใครหารีโวอยู่มาหาเป้เลยนะครับ รถเครื่องอืดถึกทนนะครับ สมยอมนามอันดับหนึ่งเลยนะครับ ยอดขายดีและก็เป็นรถที่ใช้ดี ทุกคนให้การยอมรับนะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับ สี่ประตูออโต้ปี สิบเก้า ครับ ตัวนี้มีกล้องหน้าให้พร้อมนะครับ กล้องหลังจะแถมให้เซ็นเซอร์ถอยแถมให้ได้ครับ แล้วก็บริการเฉินฟรี หนึ่ง ปีแถมให้เลยนะครับ คันนี้รถสภาพสวยๆ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ บอกเลยว่าจองก่อนได้ก่อนมีสิทธิ์ก่อนคันนี้บอกเลยว่ามีโปรแคมเปญให้โคตรคุ้มนะครับ และบอกเลยว่าได้ปี สิบเก้า ด้วยนะครับ ปี สิบเก้า ได้ดอกได้ดอกเบี้ยพิเศษพอดีเลยนะครับ ดังนั้นครับ เห็นคลิปนี้แล้วดูคลิปจบแล้วนะครับ บอกเลยว่ารถเดิมสวยซื้อได้นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน สนใจทกทักหาโทรหาเป้เลยนะครับ ไอ ดี ไลน์นะครับ พี เอ อี underscore D I M O N D ครับ กระบะสวยพร้อมใช้แบบนี้ไม่ใหญ่พลาดการนะครับ สนใจแคปจอโทรหาเป้เลย วันนี้ขอตัวนะครับ ลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ